นั่งสมาธิภาวนา นั่งสมาธิคือว่าเรานั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้อง ระวังจิตใจอย่าให้ง่วงเหงาหาวนอน ทำใจให้มีความชื่นบานต่อข้อปฏิบัติ ที่เราประกอบกระทำอยู่ อย่าให้จิตใจไปยึดทุกขเวทนาต่างๆอันมันเกิดขึ้นในร่างกายสังขาร ความจริงก็คือว่ามันแสดงธรรมให้เรารู้ สุขกายสบายใจทุกกายทุกใจมันอยู่ที่ไหน ก็คืออยู่ที่ ขันธ์ทั้งห้า ตัวตนคนเราทุกคนนี้เอง เมื่อพระพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนา ใต้ลุกขมูลร่มไม้ จิตใจของพระองค์ผ่องใสสะอาด มุ่งมั่นต่อพระโพธิญาณ จิตใจของพระองค์ก็ไม่ท้อถอย มีความตั้งมั่น อุบายธรรมที่ท่าน ตั้งใจลงไปก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนอนาปาลมหายใจเข้าออก มันอยู่ใกล้ๆที่ปลายจมูกที่ตัวเราทุกคนแหละแต่ว่า พระพุทธองค์ท่านกำหนดจริง ระมัดระวังจิตใจท่านไม่ให้ฟุ้งซ่านรำคาญ ออกไปภายนอก ที่ว่าทำจิตใจให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ที่สวดธรรมจักรไปนะ คือใจมนุษย์คนเหล่านั้น ไม่ตั้งอยู่ในศูนย์กลาง ศูนย์กลางคือจิตใจของตนทุกๆคน อารมณ์ดีใจมันเกิดขึ้นก็ชั่วขณะหนึ่ง อย่าไปหลงไหลไป อารมณ์ทุกจิตทุกใจทุกกายทุกจิตอันใดมันก็เกิดขึ้น ระวังรักษาจิตใจของตัวเองอย่าได้ไปยึดไปถือทั้งสบายไม่สบาย ทำใจของตนให้อยู่ในระหว่างกลาง ดีใจมาก็ให้รู้เท่าทันว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดับไป ทุกข์กายก็ไม่ใช่มันจะทุกข์ตลอดเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เกิดขึ้นเป็นคราวๆเมื่อมันหมดกำลังมันก็ดับไปสิ้นไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นเอง การตั้งใจภาวนา จะต้องให้มันต่อเนื่องมองเห็นตลอดเวลา ว่าความทุกข์ความเดือดร้อนนั้นมันเพราะความไปยึดไปถือ ตามดีใจเสียใจไม่ทำใจให้เป็นกลาง คำว่าเป็นกลางดีมาชั่วมาสุขมาทุกข์มาก็ให้อยู่เป็นกลาง อย่าไปยินดีอย่าไปยินร้ายให้มีสติเตือนจิตใจของตนอยู่ทุกเวลา นึกเจริญอันใดอุบายธรรมใดก็ตามอุบายธรรมนั้นจะต้องทำในจิตใจของตัวเองอยู่ตลอด เรานึกพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆก็อยู่ที่ใจเรานึกนั่นแหละ ไม่ได้อยู่ที่อื่น ได้ดีเมสุขสงบเยือกเย็นก็อยู่ที่ใจ มันรวมมาที่ใจตั้งอยู่ที่ใจเกิดขึ้นที่ใจแล้วก็ดับไป ตามอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น จิตใจคนเรามันไม่ได้ไปโน่นไปนี่เหมือนความคาดหมายมีอยู่ในกายวาจาจิตของคนเราทุกเวลา แต่ว่าจิตใจอันนี้มันชอบหลงชอบลืม มันขาดสติความระลึกได้ สติก็คือว่าใจดวงนี้ตั้งขึ้นมา พุทโธทุกลมหายใจเข้าออก เอาให้มันต่อเนื่องทุกลมหายใจเข้าออก จนจิตมันสงบตั้งมั่นอยู่ได้ ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆ เมื่อจิตตั้งมั่นรวมลงสู่จิตใจของตัวเองไม่ต้องไปวิตกวิจารทานศีลภาวนาที่อื่นนอกจากใจ คำว่าจิตว่าใจนี้ได้แก่ดวงจิตผู้มีความรู้สึกอยู่ในใจ ในใจนั่นแหละมันมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คลองอยู่ในจิตใจตลอดเวลา กิเลสราคะโทสะโมหะมันก็เฝ้าอยู่รักษาอยู่ให้จิตใจติดอยู่คล้องอยู่ผูกมัดรัดลึงอยู่ภายในจิตใจ ให้ใจมีความลุ่มหลงมัวเมาพลั้งเผลอขาดสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา จึงจำเป็นต้องตั้งอกตั้งใจประกอบกระทำให้เกิดไม่มีขึ้น ให้รวมเข้ามาตั้งมั่นภายในจิตใจจึงจะเป็นมัชฌิมาอยู่ในท่ามกลางอกอยู่ที่ท่ามกลางใจ คือจุดดวงที่รู้อยู่มีความรู้สึกอยู่ในตัวในใจตรงไหนในเวลาปัจจุบันนี้ ก็มาระมัดระวังรักษาอยู่ภายในจิตใจดวงนี้ให้ได้ตลอดเวลายืนก็ภาวนาตั้งใจทุกเวลา เดินไปมาที่ไหนก็ตั้งใจระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาไม่ให้จิตใจเผลอลุ่มหลงมัวเมาไปตาม ความสุขความทุกข์อันมันกระทบอยู่ในจิตใจนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นว่าความสรรเสริญเยินยอยกย่องเทิดทูนว่าดีว่าเด่นอะไรก็ตาม อย่าไปดีใจกับสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเป็นโลกธรรมทำให้จิตใจไหวหวั่น คือใจมันดีใจไปกับอารมณ์เวลาอารมณ์ดับไปมันก็เสียใจมันเสียใจตามอารมณ์ จิตใจคนเรามันมีอยู่ จุดที่รู้อยู่ ดูง่ายๆก็คือว่า เสียงที่เราได้ยินนี้มันเข้าไปที่หูกระทบเข้าไปที่จิตคำว่าจิตได้แก่ดวงจิตผู้รู้อยู่ ผู้รู้ไปรู้มารู้เข้ารู้ออกรู้นอกรู้ในรู้ไปต่างๆนานาไม่มีความสงบตั้งมั่นในจิตใจของตัวเอง ก็เลยเป็นความรู้ที่เรียกว่าหลงไปคิดไปปรุงไปแต่งไป ดิ้นรนวุ่นวายไปตามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา คือว่าไม่รวมไม่สงบไม่ตั้งมั่นอยู่กับจิตกับใจไม่ระมัดระวังอยู่ในหัวใจขาดสติอยู่ภายในตลอดกาล ขาดสมาธิคือจิตไม่ตั้งมั่นอยู่ในใจ ขาดปัญญาความรอบรู้ในกองสังขารในจิตใจ เมื่อมันขาดตรงนี้ไม่ต่อไม่เนื่องไม่ตั้งมั่นอยู่ในจิตใจมันก็เกิดความพลั้งเผลอลุ่มหลงมัวเมาคิดไป เดินลนไปตาม ความโกรธที่มันกระทบเกิดขึ้นมามันก็หลงไปตามนั้น ไม่รู้จักละจักวางไม่ทำใจให้เป็นกลางอยู่ ถ้าทำใจให้เป็นกลางดีมาชั่วมาสุขมาทุกข์มาอะไรมันเกิดขึ้นแล้วอะไรมันตั้งอยู่ดับไป ก็ให้รู้เท่าทันในจิตใจของตัวเอง รวมกำลังเข้ามานี่ สิ่งอื่นนอกนั้นไป คอยระวังอย่าให้มันไปลุ่มหลงมัวเมา เมื่อมันหลงไปดิ้นรนไปตามกามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาแล้วไม่มีที่จบที่สิ้น คือว่าตัณหาอันนี้มันพาให้สัตว์โลกติดอยู่ข้องอยู่หลงอยู่มัวเมาอยู่ ไม่รู้สึกตัวคือว่ามันเมาไปเสียแล้วหลงไปเสียแล้วพุทโธไม่อยู่ในจิตพุทโธ ธัมโมไม่อยู่ในจิตพระธรรม อันรู้อยู่สังโฆไม่อยู่ที่จิตใจดวงที่รู้อยู่มันก็หลงหลงก็ไหลไปตามอารมณ์ เขาว่าดีว่าชั่วที่ไหนก็ไปตามเขาว่าตามโลกว่าเรียกว่าสมมุติโลกเขาว่าอย่างไรก็ดีใจไปเสียใจไป เมื่อกระทบอารมณ์ดีก็เข้าใจว่าดีใจไปมันเป็นความสุขสบายแท้ที่จริงมันก็กระทบเข้ามาเพื่อให้รู้ ถ้าใครไม่รู้มันก็หลงไปดิ้นรนไปตามอำนาจของกิเลสจิตใจไม่ตั้งมั่นเป็นทุกข์ตลอดเวลา พระพุทธองค์ท่านจึงทรงตรัสว่าต้องน้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาอย่าให้มันไป ฟุ้งซ่านไปไม่มีที่จบที่สิ้นพุทโธ พุทโธพุทธะมันมีอยู่ในตัวในใจทุกคน แต่ว่าเราก็แส่สายหาไปว่าอยู่ที่ไหนอะไรเป็นพุทโธพุทโธพุทธะก็จิตใจดวงผู้รู้ผู้ฟังอยู่ได้ยินเสียงอยู่นี่แหละ พุทธะอยู่ที่นี้ธรรมะของจริงมันอยู่ที่นี่สังฆะผู้ใดประกอบกระทำจิตใจดวงนี้ ให้มีความสงบตั้งมั่นไม่หันเหไปกับอารมณ์กิเลสจิตใจก็เย็นสบายนั่งก็สบายยืนก็สบาย เดินไปมาที่ไหนก็ภาวนาอยู่ในใจของตัวเองสบายอยู่ทุกอิริยาบถคือมีสติอยู่ เตือนใจของตัวเองอยู่ว่าชราพยาธิมรณะความแก่ความชรามันลุกไล่อยู่ตลอดเวลา แต่เราไม่รู้สึกตัวเพราะจิตใจออกไปภายนอกไม่รวมเข้ามาตั้งภายในก็เลยเข้าใจว่าเราอยู่ดีสบาย แท้ที่จริงในโลกประขันร่างกายจิตใจคนเรามันไม่มีเวลาใดสบายมันมีความทุกข์ความเดือดร้อน ในธาตุในขันธ์ในรูปในนามอยู่ตลอดเวลา ไม่มีความสุข ความสุขที่เราคิดว่าเป็นสุข แท้ที่จริงมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ มันไม่ใช่ความสุข ความสุขสบายที่สุดก็คือ จิตรู้จิตตัวเองอยู่ จิตรู้การพูดการทำของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ให้มันมาทับถมจิตใจได้ จิตใจให้มีความแน่วแน่มั่นคงอยู่ในตัวในใจของตัวเอง สิ่งใดเกิดขึ้นก็ให้รู้จักว่าสิ่งที่มันกระทบขึ้นมา นั้นมันมีความไม่เที่ยงตลอดเวลา อะไรมันเที่ยง เสียงมันเที่ยงไหม รูปมันเที่ยงไหม มั่นคงถาวรไหม ไม่มีสิ่งใดที่จะเที่ยงแท้แน่นอนยั่งยืน ธาตุแท้ก็คือว่าทุกข์นั่นเอง เกิดมาแล้วมันเป็นทุกข์อย่างนี้อย่างนี้ เพราะความแก่ความชรา เพราะความเกิดขึ้น เกิดขึ้นก็คือว่าจิตมันปรุงมันแต่งมันดิ้นรนไปตามกิเลสกามวัตถุกาม อยากได้อยากดีอยากเป็นอยากมี ในอารมณ์เหล่านี้มันไม่จบลงไปได้ ถ้าเรารู้เข้าใจ ว่าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ได้อะไรก็ตามดีอะไรก็ตามไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของกลาใคร เป็นของกลางโลก มนุษย์เกิดมาก็มีความเจริญขึ้น เจริญหมดขีดก็แก่ชราชำรุดทรุดโทรมไปถึงความแตกความดับ ก็มีจบอยู่อย่างนี้ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนฟองน้ำที่ฝนตกลงมาจากอากาศ มันเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นฟองน้ำขึ้นมาประเดี๋ยวเดียวมันก็แตกดับไป ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้